สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถคูโบต้า M9540 นะคะ รุ่นขายดีนะคะ ตัวนี้เพิ่งได้เข้ามานะคะ M9540 ค่ะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบนะคะ ขนาด 95 แรงม้านะคะ สภาพสวยเลยนะคะ ตัวนี้มีเล่มทะเบียนพร้อมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพตัวเครื่องเลย สภาพตัวเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้เป็นสีเดิมจากโรงงานค่ะ ไม่มีรอยรั่วซึมนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ ลูกค้ารถสภาพเดิมทุกจุดนะคะ เป็นรถใช้งานมือเดียวนะคะสำหรับ M9540 ตัวนี้นะคะ สภาพสวยนะคะ ยางเดิมนะคะ ตัวนี้ชั่วโมงการใช้งานค่ะ อยู่ที่ 991 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ตัวนี้ 991 ชั่วโมงค่ะ ห้องเกียร์นะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ นี่ค่ะ เป็นสีเดิมจากโรงงานทุกจุดนะคะ แล้วก็สภาพสวยหลังคานี่ค่ะ ไม่มีแตกนะคะ เป็นสีเดิมนะคะ รถสวยมากๆนะคะ มาดูด้านยางนะคะ ยางหน้าดอกเต็มนะคะ สภาพสวย กระทะล้อค่ะ เป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ ยางหลังนะคะ เป็นยางโอตานิคู่ตัวของรถนะคะ ดอกยังสูงอยู่นะคะ ใช้งานได้อีกนานนะคะ ตัวนี้นะคะ กระทะล้อค่ะ สีเดิมจากโรงงานนะคะ รถสวยนะคะ พร้อมใช้งานทุกระบบเลยนะคะสำหรับ M9540 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพใกล้ๆค่ะ ไล่ดูจากด้านบนลงไปเลยนะคะ ตัวนี้ สำหรับแขนยกนะคะ ไม่มีรอยออกรอยดามนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ เป็นสีเดิมจากโรงงานทุกจุดเลยนะคะสำหรับ M9540 ตัวนี้นะคะ รถสวยมากๆนะคะ นี่ค่ะ ลูกค้าดูใกล้ๆทุกจุดได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้ นี่ค่ะ ไม่มีรอยออกรอยดามนะคะ สีเดิมจากโรงงานเลย มาพร้อมผาน7นะคะ ตัวนี้เป็นผาน7ตาช้างนะคะ ใบเต็มนะคะ สภาพสวยนะคะ พร้อมใช้นะคะ ตัวนี้เป็นผาน7คู่ตัวของรถเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะคะ ป้ายทะเบียนตค7516นะคะ เชียงรายนะคะ สามารถแจ้งป้ายทะเบียนมาได้เลยนะคะ หากสนใจคันนี้ก็สั่งจองคันนี้สามารถแจ้งป้ายทะเบียนมาได้เลยนะคะ ได้รับรถคันนี้ชัวร์แน่นอนนะคะ ยางดีทั้ง4เส้นนะคะ ดอกสูงเป็นยางโอตานิคู่ตัวนะคะสำหรับ M9540 นะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะรถสีเดิมจากโรงงานนะคะ เครื่องไฮดรอลิกสมบูรณ์พร้อมใช้นะคะสำหรับใครที่อยู่ไกลนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่สะดวกมาดูสินค้าก็สามารถตัดสินใจซื้อกลางอากาศได้เลยนะคะ โอนจองเพียง 10,000 บาทเท่านั้นค่ะ จะส่งให้ฟรีนะคะ มีเก็บเงินปลายทางนะคะสำหรับ M9540 ตัวนี้นะคะ สภาพสวยๆ พร้อมอุปกรณ์ใบมีดดานิน่าแล้วก็ผาน7นะคะ ราคาอยู่ที่ 865,000 บาทนะคะ 865,000 บาทนะคะ พร้อมส่งให้ฟรีถึงที่นะคะ สนใจสามารถโทรสอบถามได้เลยนะคะ 0819136451 นะคะ แล้วก็ มีค่าแนะนำให้ด้วยคันละ 5,000 นะคะสำหรับใครที่มีญาติหรือคนรู้จักกำลังตามหารุ่นนี้อยู่นะคะ ฝากแนะนำกันด้วยทางร้านมีค่าแนะนำให้ด้วย 5,000 บาทค่ะ สนใจโทรได้เลย 0819136451 ค่ะ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันเลยค่ะ พร้อมดูระบบไฮดรอลิกกันเลยค่ะ เครื่องไฮดรอลิกสมบูรณ์นะคะ พร้อมใช้งานทุกระบบนะคะ ตัวนี้บอกเลยนะคะ น่าใช้มากๆนะคะ